เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันอาทิตย์
4 5 6 7 ไปจนถึงพระมหาวีระเปรียญธรรมมีเลข
ที่
9 เปลี่ยนตัวเลข
30 มีนาคมพุทธศักราช 2568
แค่นั้นยังไม่พอ ท่านเรียนปริญญาโทอีก
ย้ายมา
อักษรศาสตร์
เป็นเสียง
มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหิดล
จากวัดพระบรมธาตุนครชุมจังหวัดกำแพงเพชร
พระมหาวีระเปรียญธรรม
ในงานสำคัญ
9 ประโยคอม
ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ
นี่ก็เพิ่มยอดเพิ่มชื่อขยายชื่อเราไปอีก
พระเดชพระคุณพระเทพวชิระเมธีวีระวรปัญโย
ต่อมามาเป็นพระราชาคณะชั้นแรก ท่านมีนามว่าพันตรีวชิราภรณ์
ปริญญธรรม 9 ประโยค
ปท 9 อม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
สสป สสบ
ซึ่ง
เนี่ยดูเลยไปดูป้ายชื่อป้าย
เป็นศิษย์ร่วมครูบาอาจารย์
ชื่อข้างหน้าก็ขยายชื่อข้างหลังก็ขยาย
เป็นพระ เถระที่รักและผูกพัน
เราเกิดมาแล้วเดินดูป้ายของคนผู้วายชนก็บอกว่ามางานศพแล้วได้อะไร
กับนายตะวัน มานาน
ได้ศึกษาความดีของผู้ตาย
40 กว่าปี
ศึกษาตรงไหนไปดูป้ายเลย
คือ รัก
มียศเพิ่ม
เคารพท่าน
คำหน้าเพิ่มนะ
จะว่าไปท่านก็
ไม่ใช่แค่มีชื่อเรา
เป็น
นายนางสาว
ไอดอล
แล้วก็มีนามสกุลแค่นั้น
หรือ บุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจคนสำคัญ
มันต้องมีคำต่อเหมือนหลวงพ่อพระเทพวชิระเมธี
ท่านหนึ่ง
ก็มีคำต่อไปอีก
เพราะท่าน
ต่อมา
สอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยค
เรียนต่ออีก เป็น
มาก่อน
จรด็อกเตอร์
ในฐานะที่ท่าน
ต่ออีกด็อกเตอร์ไม่พอผศ.ผู้ช่วยศาสตราจารย์
เป็น ชาวจังหวัดกำแพงเพชร ตัวเองแม้จะเป็น
นี่คือเรียกว่าคำนำหน้า
ชาวโคราชแต่ก็
ชั้นยศชั้นเทพ ก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไป
ย้ายมาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรจน
จากพระมหาวีระกลายเป็นยาวเข้าไปอีก
เหมือนกับ
จากพระศรีวิชราภรณ์
เป็นชาวกำแพงเพชรอีกคนหนึ่งนั่นก็เลย
กลายเป็นพระราชวชิระเมธี
รัก
แล้วก็กลายเป็นพระเทพวชิระเมธี
นับถือกัน โดยเฉพาะเมื่อ มีครูบาอาจารย์
แม่ เราต่อยาวไปเรื่อย
สัมพันธ์กัน
อันนี้มาศึกษาความดีของผู้ตาย
คือท่านเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพี่
ดูป้ายชื่อแล้วก็เราต้องมีชื่อต่อ
เคลื่อน หรือหลวงพี่พระมหาชุมพลซึ่งเป็น
อย่างนี้ปั๊บ มีชื่อต่ออย่างนี้ปั๊บ
ลูกหลานลูกศิษย์ของหลวงปู่เจ้าคุณพระวิเชียรมุนี
ไม่ใช่มีชื่อเรา แล้วก็นามสกุลเรา
เป็นหนึ่งในสาม
จบแค่นั้น
คนสำคัญที่มาบุกเบิก
หรือคำนำแต่ส่วนโยของพระเนี่ยส่วนใหญ่จะต่อท้ายนะโยมนะ
บาลีกำแพงเพชรด้วยกัน กับนายตะวัน
เช่นพระเทพวชิระเมธีปท 9
คือหลวงพี่พระมหาชุมพลนั้น ท่านเป็นหลวงพี่ที่นายตะวัน
พศ อมสสบ
ใกล้ชิด
อม
ที่สุด
แล้วก็
พระเดชพระคุณ
ส สด
หรือหลวงพี่มหาวีระท่านเป็นลูกศิษย์วัดโพธารามลูกศิษย์
เขาเรียกเป็นตัวย่อไปเยอะไปหมดนะ เยอะไปหมด
หลวงพี่มหาชุมพลนั้นก็
ก็ต้องเป็นฆราวาสก็ต้องมีคำนำหน้าเพิ่มนะ
เลย ใกล้ชิดผูกพันกัน
ผมบางคนเคยเจอนะ
ยิ่งไปกว่านั้นภายหลังรู้ด้วยว่าวัดโพธาราม
ในสื่อโซเชียลนะ กว่าจะถึงชื่อตัวเองอ่านยศถาบรรดาศักดิ์
มีหลวงกงหลวงเตี่ยพระมหาการกาญจนรังสี
ผู้ช่วยพันตำรวจโทผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจริญท่านผอ.นะ
ท่านเป็นผู้บุกเบิกบาลีที่นั่นเป็นรูปแรก ก็เลยเท่ากับ มี ลูก ความเป็นลูกศิษย์ร่วมกันคือเป็นอนุศิษย์ ท่านเป็นอนุศิษย์ของหลวงกงมหาการกาญจนรังสีส่วนนายตะวันเป็นศิษย์
เนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่มชื่อเข้าไป บางคนกว่าจะถึงชื่อยาวกว่านั้นอีกนะ
เพราะความใกล้ชิดกันมาอย่างนี้ก็เลย เคยพูดเคยปรารภ
พันตำรวจโทนายแพทย์
อย่างเช่น สมัยนั้น
ศาสตราจารย์
ไม่มีใครคิดว่าท่านจะมาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุ
โอ้เยอะเลยกว่าจะถึงชื่อหลังชื่อตัวเอง
นครชุมเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรนี้
เพราะนั้นเรามาดูประวัติของพระเทพวชิระเมธี
ก็ คือเมื่อครั้งยังเป็น พระหนุ่มเณรน้อยกันนั้นไม่มีใครจะคิดว่าอนาคตจะเป็น
ก็จะมีการ พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆเขาเรียกว่า
ใหญ่เป็นโตอะไร นายตะวันนี่แหละจำได้ว่าเคยปรารภกับท่านและกับพระกำแพงเพชร
เป็นสิ่งที่เรามาศึกษาดู มาศึกษาดูมารู้มาเห็น
เณรกำแพงเพชรหลายรูปว่า
มารู้มาเห็น
บรมธาตุจังหวัดอื่นๆ
ครูบาอาจารย์ที่มาถึงแล้วพระมหาเถรานุเถระ
ตั้งอยู่ในทำเลที่สง่า พื้นที่กว้างขวางแต่ บรมธาตุจังหวัดกำแพงเพชร
ก็นั่งพัก รับน้ำเย็นๆจากคณะกรรมการฝ่ายปฏิสันถารของวัด
ที่ นครชุมของเรานั้นอยู่ในที่จอแจแออัดที่คับแคบมาก
จะมีมุมให้นั่งพักพระมหาเถระก็จะอยู่ที่ศาลาสาม
ก็ ไม่ได้ คาดคิดว่าต่อมาภายหลังท่านจะมาเป็นเจ้าวาด
ศาลาสามเดี๋ยวคืออยู่หลังศาลาพิธีนี่จะเป็นห้องแอร์เย็นๆนะ
และก็เป็นผู้ขยายพื้นที่
เราไปพัก
นี่คือรื้อกำแพงด้าน
กราบนิมนต์ไปพักด้านล่างได้ครับนะ
ฝั่งแม่น้ำออก
จะมีด้านนู้นนะครับ
แล้วมาสร้าง ราชานุสาวรีย์
ด้าน เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
พระ มหาธรรมราชาลิไทยตรงนี้
ท่านเจ้าวาด
กับบริเวณนี้ทั้งหมด
นะ
แล้วก่อนที่ ท่านจะล่วงลับไปยังมีโครงการที่จะสร้างถนนตัดตรง
คิดว่ามาบ้านตัวเองมาวัดตัวเอง
มาถึงบรมธาตุโดยไม่ต้อง
วันนี้ก็ไม่อยากให้เป็นวันที่มาถึงนะ
เข้าซอกเข้าซอยเหมือนเดิม ก็
แต่มันก็ต้องไป
หวังว่าเมื่อท่านได้เริ่มไว้อย่างนั้น
เป็นไปอย่าง ก็โดยสภาพของ
พระ
ชีวิต
มหาเถระรุ่นหลังคงจะสืบสานงานของท่านต่อไป
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ให้อนาคต
เพราะในเวลา
รถวิ่งตรงเข้ามาถึงพระบรมธาตุ
10:30 น.นี้ก็
ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ
จะเป็นช่วงเวลาของ